จอมราชัน บทที่หก กฎของการขอพร ใบหน้างดงามนั้นหันมามองเจียมู่ ก่อนจะลงมาจากหน้าต่างและเดินไปยังโต๊ะน้ำชา เขาวางขลุ่ยลงพร้อมนั่งยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา เท้าแขนรินน้ำชาและยกชาดื่ม ข้าทำให้ท่านโกรธหรือ เสี่ยวเจียมู่ถามอย่างกังวลใจ ข้าดูเหมือนโกรธเจ้างั้นหรือ ข้าไม่แน่ใจ เช่นนั้นก็อย่าตัดสินข้าด้วยความไม่แน่ใจของเจ้า ร่างบางหนาวจนตัวสั่น ไม่สนใจน้ำเสียงเยือกเย็นของอีกฝ่ายแล้ว พูดอะไรก็ไม่เห็นจะเข้าใจ เท้าเล็กๆเดินซอยเท้าถี่ๆมาหาร่างหนา พร้อมกับตอบคำถามเมื่อครู่ก่อน แม้เสียงขลุ่ยจะฟังดูหวานหู แต่หากตั้งใจฟังดีๆจะรู้สึกเศร้ามาก ข้าคิดว่าที่เพลงมันเศร้าเช่นนี้ เป็นเพราะคนที่บรรเลงเพลงนี้กำลังเศร้าอยู่ขอรับ จบคำของเซียวเจียมู่ ร่างหนาก็กระตุกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ดูเจ้าจะเฉลียวฉลาด เปล่าเปล่าข้าเปล่า ข้าแค่พูดไปตามที่รู้สึก สายตาอันคมเข้มเหลือบมามองเมื่อเซียวเจียมู่เอ่ยจบ ก่อนจะเห็นว่าร่างบางกำลังหนาวสั่น เจ้าตัวสั่น หวังอี้ตัวเอ่ยอย่างนุ่มนวล ทำให้คนมองกำลังคิดว่าคนผู้นี้ดูงดงามแต่แอบลึกลับ แต่ก็น่าค้นหาด้วยเช่นกัน ที่นี่อากาศหนาว มันหนาวกว่าหน้าหนาวที่บ้านข้าเสียอีก แต่ท่านกลับดูปกติ ท่านไม่หนาวหรือขอรับ ร่างบางถามด้วยความแปลกใจ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ทำไมชายตรงหน้าถึงดูเหมือนไม่หนาวเลย ข้าชอบอากาศเย็น แต่สำหรับเจ้าที่นี่คงจะเย็นไป เขาบอกพร้อมลุกไปหยิบเสื้อคลุมของตน ข้าจะสวมนี่ให้เจ้า มันทำมาจากหนังของเสือดำ เมื่อใส่มันเจ้าจะอุ่นขึ้น เจียมู่เคอะเขิน เมื่อเสื้อคลุมถูกสวมลงมาบนบ่า คนผู้นี้เป็นใครยังไม่รู้แน่ชัด แต่เหตุใดกลับแสดงการกระทำเช่นนี้ต่อกัน ข้าขอบใจท่าน ร่างบางรีบดึงตัวหนีก่อนจะเอ่ยอีกประโยค ท่านคือจอมราชันใช่หรือไม่ แล้วเจ้าคิดเช่นไร ร่างสูงตอบพลางกลับไปนั่งที่เดิม ท่านผู้นำบอกว่าจอมราชันน่ากลัว เลี้ยงเสือดำเอาไว้หลายตัว และมักจะนำคนที่มาขอพรให้เสือพวกนั้นกิน หรือเช่นนั้นแล้วยายเจ้ายังจะมาหาจอมราชันอีก ไม่กลัวตายเลยงั้นหรือ ข้ากลัวตาย แต่ข้ากลัวท่านแม่กับน้องๆของข้าจะลำบากมากกว่า แล้วไหนจะคนแก่กับเด็กเล็กในหมู่บ้านอีก พวกเขาฝากความหวังไว้ที่ข้า เจ้ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองสินะ พวกเขาเป็นคนในครอบครัวของข้า หาใช่คนอื่น ร่างหนายกยิ้มให้กับคำตอบ พลางจิบน้ำชา ก่อนจะถามร่างบางไปอีกประโยค เจ้าอยากจะขอพรใดจากจอมราชัน บอกข้าได้หรือไม่ ข้าจะต่อรอง ขอพรจากจอมราชันสองข้อ ผู้นำของเจ้าไม่ได้บอกหรือไร ว่าจะขอพรได้แค่ข้อเดียว เพราะเป็นเช่นนั้น ข้าจึงอยากจะต่อรองกับจอมราชัน เช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ ว่าจะขอพรได้เมื่อใด แล้วท่านรู้หรือไม่ว่าจอมราชันคือผู้ใด หากได้เจอข้าก็จะตอบคำถามนี้ของท่านได้ ร่างบางโผล่เข้าไปวางสองมือเท้าลงบนโต๊ะตรงหน้าหวังอี้ตัว ทำให้หวังอี้ตัวตกใจในการกระทำเช่นนั้น จึงหันมามองใบหน้าหวานอย่างไม่ได้ตั้งใจ คนทั้งสองต่างสบตากันโดยบังเอิญ เป็นเหตุให้ทั้งคู่ต่างรู้สึกแปลกๆ นี่เจ้ายังไม่รู้อีกหรือว่าผู้ใดคือจอมราชัน หวังอี้ตัวเอ่ยถาม ทำให้เสี่ยวเจียมู่ถอยกายออกมาจากโต๊ะก่อนจะตอบ ตั้งแต่มาที่นี่ก็เจอแค่เพียงท่าน อย่าบอกนะว่าท่านคือจอมราชัน ร่างหนาวางท่าอกผายไหล่ผึ่ง พลางยกยิ้มส่งมาให้เจียมู่ เพื่อจะสื่อบอกอีกคนว่าใช่แล้ว ข้านี่แหละจอมราชัน แต่จะเป็นท่านไปได้อย่างไร อย่างท่านเนี่ยนะจอมราชัน ไม่เห็นจะโหดเลยสักนิด หวังอี้ตัวที่วางท่าเมื่อครู่ก็เก็บอาการแทบไม่ทัน เหตุใดเจ้าเด็กนี่ถึงมีตาหามีแววไม่ ดูไม่ออกหรือไรว่าคนที่สง่าผ่าเผยเช่นเขานี่แหละ คือจอมราชัน แล้วใครบอกเจ้ากันว่าจอมราชันโหดร้าย ร่างหนาหันมาตวาดเสียงเล็กน้อย ก็ท่านผู้นำไงขอรับ ร่างบางทำหน้างงๆ หรือเขาจะพูดอะไรผิด ร่างหนากัดฟันข่มอารมณ์ เขาจะโกรธไม่ได้ เพราะคนพวกนั้นฟังมาจากเรื่องเล่า ว่าจอมราชันนั้นดุและโหดร้าย ว่าแต่ท่านรู้หรือไม่ว่าจอมราชันอยู่ที่ใด แล้วทำเช่นไรข้าจึงจะขอพรได้ ในเมื่อมีตาหามีแวว เช่นนั้นข้าก็จะแกล้งเจ้า ประโยคนี้ถูกเอ่ยอยู่ภายในใจของอี้ตัว ก่อนจะพูดตอบคำถามออกมา เจ้าต้องเตรียมตัวเข้าห้องหอกับจอมราชัน แล้วเจ้าจะขอพรได้หนึ่งข้อ เข้าห้องหออะไรกัน หรือว่าที่แท้แล้วจอมราชันไม่ใช่บุรุษ แต่เป็นสตรี หวังอี้ตัวปวดขมับอย่างแรง เขาบอกตอนไหนกันว่าจอมราชันคือสตรี มิน่าถึงเลือกเอาแต่บุรุษที่อายุยี่สิบปี คงเพราะกำลังแตกเนื้อหนุ่มพอดี เจียมู่เอ่ยและทำหน้าครุ่นคิด พลางพยักหน้าเหมือนว่าตนเข้าใจเจตนาของจอมราชันที่เลือกเอาเฉพาะคนที่เข้าวัยยี่สิบปี เจ้านี่รู้มากจนเกินจริง ฟังที่ข้าพูดให้จบเสียก่อน หวังอี้ตัวทำเสียงดุใส่เล็กน้อย ข้าขออภัยขอรับ ท่านว่ามาต่อได้เลย เสี่ยวเจียมูนอบน้อมถ่อมตน พลางตั้งใจฟังที่ร่างหนาจะพูดต่อ หากเจ้ามีบุตรกับจอมราชัน เจ้าจะขอพรได้อีกหนึ่งข้อ และข้อสุดท้าย หากเจ้ายอมตายด้วยใจที่บริสุทธิ์เพื่อจอมราชัน พรข้อสามก็จะประจักษ์แก่เจ้า เอ่ยจบเจ้าของวาจาก็ขบยิ้มขำ ดูซิว่าเด็กไม่ประสีประสาอย่างเจียมู่จะว่าเช่นไร ที่ท่านเอ่ยมาทั้งหมด หามีข้อใดที่ข้าพึงใจจะทำ ใบหน้าหวานมองเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้หวังอี้ตัวนึกสงสาร เล่นแบบนี้คงจะแรงไปหน่อยเพราะเจียมู่คงจะลำบากใจมาก งั้นเอาเช่นนี้ดีหรือไม่ ท่านพาข้าไปพบจอมราชัน ให้ข้าคุยต่อรองกับเขาเถอะนะขอรับ ข้าก็นั่งอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้วนี่ไง ประโยคนี้อี้ตัวทำได้แค่เพียงคิด พลางถอนหายใจมองคนตรงหน้า เหตุใดยังดูอะไรไม่ออกอีก แต่ทว่าจู่ๆร่างบางที่ยืนก้มหน้าเศร้าก็พลันยิ้มแฉ่งออกมา ที่แท้ก็ขอพรได้ตั้งสามข้อ เช่นนั้นข้ายินดีทำตามนั้น เข้าห้องหอ มีบุตร และ และยอมตายด้วยใจที่บริสุทธิ์ แม้จะไม่อยากทำ แต่ข้าต้องทำได้แน่ ท่าทางยิ้มร่าและดีใจเช่นนั้นทำเอาหวังอี้ตัวชะงักไป พลางมองคนตรงหน้าอย่างไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไรนัก เหตุใดข้าจึงเห็นในความตั้งใจของเจ้า เจ้าช่างแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปนัก ข้าก็เป็นเช่นนี้แหละขอรับ ว่าแต่ท่านคือใคร มีชื่อให้ข้าเรียกหรือไม่ ใบหน้าสวยถูกยื่นเข้ามาใกล้ พร้อมกับเซียวเจียมู่ที่คุกเข่าลงเบื้องหน้า พลางยกมือเท้าคางศอกเท้าโต๊ะ ท่าทางเช่นนั้นทำเอาใจของจอมราชันหวั่นไหว เจ้าเรียกข้าว่าท่านพี่ก็พอ